สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube ครับ รับชมช่องนายดินดัมซิ่งทรัพย์สิงห์ทองครับ วันนี้พามาหาดูรถครับ จะซื้อรถอีกคันนะครับ พาพี่ๆน้องๆมาหาดูรถครับ อยู่ที่ร้านกนนสุดครับ ดาบเกม
ก็บอกความนี่นี่
บ้าบ่อยู่ดี
กินแล้ว
ไหนเนาะคันเราอยู่ไหน คันนี้ไหมเนี่ย คันนี้แหละ คันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าเป็นยังไง แมน มันเป็นคัสซี่ซับ เป็นรถเฮียบอะแต่ขันล้อออก สวยอยู่ดิ มันผูไป โอ้
มันต้องหลายวะแม่นบ่
เครื่องสองร้อยห้า
อิหยัง
ที่
ยังเลย
เออว่ะโอ้ยดีว่ะรถไทยตัวเนี่ย
รถไทยรถไทย
รถไทยเดี๋ยวมันรถญี่ปุ่นดอก
มาดูคันนี้ครับ
โอ้ทางดับเพลิงมายังไง
มาดูคันนี้ครับ คันนี้
กูเหลียใจหลายฉีดกูเรียนรถ
ตะแก้วเจ้าให้พ่อเจ้าครับเดี๋ยวกันนี่
วางสั่นละ
โอ้
ไว้เทป้าอ้วนครับ
รถร่วมเอื้อนยากพะนะว่าซื้อเองเลยพะนะว่า
เอื้อนยากศูนย์ให้รถร่วม
อ๋อดีสีไหนงามเห็นจน
ศูนย์ให้รถร่วมนะ
แล้วสีก็หน่อยแต่ เงี้ยไปพุ่นดีกว่า
เอา
วาววาวเด้อครับเนี่ยวาวเด้อ
คัสซี่สวยไทย
เสือนี่เอ็นละ
ยกหัวมันกันนะไป เอาปิดประตูมึงยกหัวมันกันนะ
มีหยังบ่มีหยังบ่
อ้าวสามสองหนึ่ง
โอ้ยของมึงอยู่อะไรพะนะ
ได้หมดนะ เสียงเดียวคัสซีครับ เครื่องก็แห้งดีโอเคสองร้อยห้า หก เอช แอล เป็นเครื่องตัวใหม่ครับ ต่อหลังมาจากอ่าร้อยเก้าห้า หก เอช อี เครื่องท้ายจะแปดสี่หนึ่งนะ
ยกยกยกอีทิศยกอีทิศ
มาเบิดสองแสนแสนนั่นเอ้ย
โอ้ใหม่มากเลย
อย่างนั้น
เครื่องงาม
ลองไหมเอ๊ะ ลองไป
มันอยู่แล้ว มันหลวงขึ้นเนี่ย
ล็อกมีเอ๊ะ
นี่นี่นะ ดูว่า
ใส่หมุนเลย
ของอากาศ
นี่เลย
นี่ก็
เครื่องแห้งยิบเลย
สมใจอยากบ่สองร้อยห้าบัด
โอ้กองอากาศจะไม่ไหม้อยู่เว้ย เอาเอาไปน้องเพิ่นเอาเอา เอา เนียบหนาบ่ต้องสืบบ่ต้องสืบเลยนี่ บ่ต้องใส่อีกพอเลย
บ่ต้องเสริมอีก
ดีว่าเดียวออกพร้อม
บ่ว่าหรอกพอดีนี่
เนียบหลังก็พอดี เสริมอีกจักสองตัว
คนเดียวข้างล่างตัวหนึ่งข้างเทิงอีกสองคนแล้วคนเรื่องเชื่อม
มันคือบางเลยที่เลย
บางดิแต่ว่าบางอยู่
อืมจังหวะเนี่ย
เป็นน้ำ
เนาะมันก็ที่บางว่ะแต่ก็ที่อะไรเนี่ย อืม
ก็เป็นไดวะแต่ว่า
โรบอคอปนู่น
แต่ว่า
แต่ว่า
โรบอคอป
ต้นหนานี่โอเคอยู่
พวกเครื่องพวกหยังนี่โอเคหมด
เครื่องน่ะน่าจะพันน่ะ
เออ
ต้นหนางามอยู่ต้นหนาเลย
ฮอดฮอดนี่แล้วไป
แม่น อย่างนี้ไม่หนีบ่ปานใดวะ
บ่บ่เป็นตาสิเตียก
อืม ประมาณนี้
มันกินบ่ได้เนาะ
ระบบ เอ บี เอส เกียร์แบบของมึงมาอำ
เรียนแบบว่า
เดี๋ยวเกียร์ตัวไม่ตัวเก่านี่
เจอเก่า แข่งเครื่องแข่งดีแข่ง
นั่นอยู่
งามอยู่
ผมบ่ได้เคยเกียร์เลย ผมมีห้อยเกียร์เลยของอ้ายยังมีห้อยเกียร์ดิ อันนี้ไม่มีห้อยเกียร์เลย เนี่ย สวยครับคันนี้ เสียคัสซีอย่างเดียว เพราะว่าผมไม่ชอบคัสซีที่มัน ซับมาแบบเนี้ย แต่ก่อนน่าจะอยู่ญี่ปุ่นน่าจะเป็นรถเฮียบครับรถเคนอ่ะ เนี่ย ถ้าเขาซับตรงนี้มาครับ
เป็นครับจังซี่ครับเป็นนั่นรถอัน มีมีเคียนอยู่ข้างหลัง
มีเคนอ่า
งานเขียนต่ำ
โอ้เช่นมันไหนอยู่ทางไหนเด้อดิ โอ้
เดินอยู่ดอกนะ
มันมีดิมัน
เดี๋ยวไปแจ้ง
แล้วก็
มีมือเขียนอยู่หลังอยู่ดิไอ้ก็เห็นอยู่ดิ
เรานะ
บุเครื่องก็ไม่เท่าไหร่ครับ หรือเราต้องหาอีกเยอะๆแบบนี้ไม่จบนะเอาไปแบบนี้ไม่จบครับ
บ่เป็นไรวะ
โรบอคอปเลยเก็บไป
ผมลอยก็หาอยู่อยู่วะต้องบอกความ
ไม่จบ ไปเบิ่งคันนี้กันโรบอคอปนี่ เติมมันเยอะหน่อยก็ได้ตัวโรบอคอปไหม
อะไรเอา
อืม
เอาเอาล็อกกี้ไว้เห็นเก่าเขาเลย
แอน
ซื้อไม่ว่าจะฟังไหน
ไม่มี
เครื่องอยู่เฉยเหรอก็ไม่เห็น
อยู่เลิกๆคนละ
เครื่องเครื่องไม่มี
โอ้ล็อก เด็กก้าหายากมากครับตอนนี้ แทบจะไม่มีเลย
ไปถามผู้ใดก็มีแต่คนกัน
อืม มีแต่เมกาครับเยอะเยอะเยอะสุดก็เมกา เนี่ยคัดซี ท่อนปลายแบบมันสวยหมดนะ มันมาเสียตรงซับอย่างเดียว เลาะก็ไม่ได้เพราะว่าเขาเชื่อมมาแบบอย่างดีเลย เลาะก็จะเสียคัดซีตัวเดิม อืมเสียดายครับ หรือเฮาหรือเฮาสิมาจำสั่งให้เราเอามาเอาวะ สั่งให้เราเอามาให้วะ
ไปถามยังไงมั่งวะ
ฮะ
ไปถามยังไงมั่งวะ
ยังวะ สั่งให้เพิ่นเอามาให้น่ะหามาให้น่ะ
แบบว่าสวยเลยเนาะ
บ่ได้ว่านี่มันหนานะ
เงาเสียวนิกสัน
อุ้ย
ดีนะบ่มีไผดิ
นี่ละ
เนี่ย
ไปแจกโม่เลยดิ
อืม
โอ้ยสีอย่างมัน
ต้องถ่ายเจมุยมาต้องบอกกับเจมุยแล้ว
ไม่ของกันหยัง
รถสวยๆเยอะครับ โอ้พี่ดาบมาเลือกเอาเลย
เห็นบ้าน
รถเยอะมากเยอะสุดก็เป็นเมกาครับ
แต่ว่าติดก็ติดมันมือ
เมกาเยอะมาก
แต่สีขาวดีแต่เข้าดี
บ่แม่นมันถือทางน้ำเพิ่งคือวันสิ ถือทางน้ำเพิ่งเลย นี่มันขาวอยู่ โอ้มันโอเคนะ อีหยังนี่หัวโชก
ตัวยึด ถังตัวยึดอันตู้ เนี่ย
รถกระป๋องก็มีรถกระป๋องอ่ะ รถกระป๋องด็อกแดกก็มี หัวโปรเฟียก็มี โอ้โห เดี๋ยวไปดูชัดๆอีกสักที คันนี้หัวหัวสองร้อยห้ากับเครื่องแท้มาเลยนะ ปกติสองร้อยห้ามันจะมีเฉพาะอ่าหัวตอนเดียวนะครับ หายากมากที่เป็นสองร้อยห้าที่เป็นหัวแคป นี่ก็เป็นสองร้อยห้าแท้นะครับ คือหัวมากับเครื่องอันเดียวกัน เนี่ย หัวกับเครื่องอันเดียวกันครับสองร้อยห้าแท้นี่ ครับเป็นโค้ดที่มาเป็นรุ่นที่มาจากญี่ปุ่นนะครับ ปกติสองร้อยห้าจะมีแค่ตอนเดียวจะไม่มีแคป นะครับคันนี้ก็เหมือนรถผมอ่ะ นะครับ น็อตน็อตขันแท่นเครื่องยังเดิมๆเลยครับเห็นไหม น็อตขันแท่นเครื่องยังเดิมๆเลย น็อตพวกแสดงว่าเขายัดรถยัดมาเป็นหัวคัดซีเดียวกันยัดมาเลยครับคันนี้ เป็นของมันเลยไม่ได้แยกมาเป็นหัวตั้งต่างหากเครื่องตั้งต่างหากนะครับคันนี้ เป็นของมันมาเลย รถคันนี้ของมันมาเลย ถอดเฉพาะชุด ชุดล้อหลังชุดแหนบ ยัดตู้มาเลยแบบนี้เลยครับ นี่ ดูดีๆแล้วก็โอเคนะเสียคัดซีอย่างเดียว โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าว่าผมจะได้รุ่นอะไร นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ